Five, four, three, two, one, go.
สาธุสาธุนำเด้อ ที่ไปให้แก้ฟืนมาให้เด้อ โอ้ แก้ฟืนเหรอ ฮะ มาแก้ฟืนเหรอ ฮะ โอ้ บ้านหา
ยามแลงๆ ให้เพิ่นไปเอาฟืนมาดัง เจริญพรญาติโยม พบกับช่องข้าน้อยพระไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ ยามแลงๆ มื้อนี้ให้พี่น้องมารีวิวอยู่วัดโสภารามอีก รีวิวต้นไม้ ยามตอนแลงๆ 6 โมง โอ้มาทิมเก้าอี้ละวัน มักไม่ได้สอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องญาติโยม พาพี่น้องมาเบิ่ง ญาติโยมเพิ่นเอา ฟืนลงจากรถเพิ่นไปหาฟืนก็น้อยบ่ได้ไปนำเพิ่น มารีวิวเบิ่งจักหน่อย วัดโสภาราม พาพี่น้องไปติดตามกันเลยพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็เอาฟืนมาเรียบร้อย โอ้โดนใหญ่เลยว่ะ โดนบักใหญ่เลย ม่วง ม่วงกำลังเป็นหมาก โอ้ปั้น เอาเก้าอี้มาเล่นมัน ไปอาลาดแม่มาเอิ้นไปอาลาดมาปั้น ยัง เอาก็เอาไปเก็บเลย โอ้ยแล่นออกไปนี่ก็ย่างไปนี่คือเพิ่นสิบ่ย่างไปกุดนี่ได้เด้อเนี่ย
โอ้จะไปส่งนะ
<laughs> โอ้ยนอนเอาที่เก็บลักซั่น สาธุสาธุนำเด้อ สิไปเอาฟืนให้เด้อ ผมมีเอ็มร้อยมีแต่เป๊ปซี่ <laughs> เอ็มร้อยบ่มีแล้วบ่มีหยังลงกูว่าเตะเอ็มร้อยก็ได้บ่มีได้ เนาะพอเงิน
โอ้ยไว้ที่เอาเหมือนอยู่ตัดบ่ขาด
เพื่อนไม่เปื่อยวะ
นี่ ตัดสามตอนนั้น
มาคันมอสีไปแล้วในการเนี่ยมอสีบ่ห้าว
ทานเลยมันมี
สีบ่ห้าวห้าวเอาเลยมอสี
กูได้ง่ายเลย ง่ายเราขาดพูด
นี่หนาวพี่น้องเดือนสาม สละ ฮะ
วันที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่
สหาไว้เลย
วันศุกร์
เก้าคำ
วันเสาร์ ที่26วันอาทิตย์ที่27จันทร์วันที่28จันทร์วันที่28
นี่ดังไฟ ไฟน้ำร้อน บรรยากาศ ยามแรงๆบ่ได้ออกไปทางไหน ถ่ายวิวบรรยากาศน้ำวัดน้ำว่าแล้วพี่น้องเบิ่งต้นไม้ต้นตอกต้นเหลืองๆ เทิงฟ้าคือฝนสิตกมันหนาวพี่น้องเดือน 3หนาวเดือน 3ก็มาถ่าย วิวให้พี่น้องเบิ่ง ต้นไม้ ตอกให้พี่น้องญาติโยมเบิ่ง รับคลิปนี้กับบ่มีพี่น้องมากมายมารีวิวพี่น้องเบิ่ง ที่วัดโสภาราม เพิ่น เอาฟืน เพิ่นเป็นคนแก้ฟืนให้อ่ะ คลิปนี้ให้มักไปสอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเขามาติดตามช่อง ขน้อยพระไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ ขอให้พี่น้องจงอยู่ดีมีแฮงทุกคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ช่วงนี้บ่ทันได้ออกไปทางใดพี่น้องอาจสิลงคลิปช้าแน่ก็ อย่าว่าเด้อพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในวัดอยู่ในบ้านในเมืองเหตุการณ์บ่ปกติพี่น้อง ก็ขน้อยพระไพรวรรณ์ บ่ เว้าหยังหลายพี่น้องก็ อาจสิบ่ได้ไปทางใดช่วง เพราะว่าอยู่ในวัดซะก่อนช่วงพี่น้องญาติโยม ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเข้ามาติดตามเบิ่ง ขน้อยพระไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ บ่ได้ไปถ่ายทางใดให้พี่น้องเบิ่ง ให้ พี่น้องมักพี่น้องชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอให้อายุวัณโณสุขังพลังความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี แก่ FC ขน้อยพระไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ทุกๆคนนะพี่น้องไปแล้วครับบ๊ายบาย